รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ในสัปดาห์นี้รายการพชรวาไรตี้ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่จังหวัดสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยเป็นที่ตั้งอาณาจักรแรกของชนชาติไทยเมื่อ เจ็ดร้อย ปีที่แล้ว คำว่าสุโขทัยมาจากสองคำคือ สุขและอุทัย หมายความว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข สุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของอาณาจักรไทย มหาราชพระองค์แรกของไทยได้ถือกำเนิดขึ้นณสุโขทัยแห่งนี้แหละครับ จากร่องรอยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ชี้ให้เห็นว่า ศิลปวัฒนธรรมของความเป็นไทยได้เริ่มต้นขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีภาษาและหนังสือของตนเอง บ่งบอกถึงอารยธรรมของคนไทย ได้เริ่มและวิวัฒนาการเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานไทย ได้สืบทอดต่อกันมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ และวันนี้เราพาท่านผู้ชมมากันที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกันครับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีโบราณสถานทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แห่ง และได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วจำนวน ห้าสิบแปด แห่ง อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อยู่ห่างจากตัวจังหวัดสุโขทัยไปทางทิศตะวันตกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ถนนจรดวิถีทอง ทางหลวงหมายเลข สิบสอง สายสุโขทัยตาก ภายในอุทยานมีสถานที่สำคัญที่เป็นพระราชวัง ศาสนสถาน โบราณสถาน โดยมีคูเมือง กำแพงเมือง และประตูเมืองโบราณล้อมรอบอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส บริเวณพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร และมีโบราณสถานสำคัญที่น่าชมมากมาย ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้อุทยานแห่งนี้เป็นแหล่งมรดกโลก ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร และอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ภายใต้ชื่อว่า เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัย และเมืองบริวาร เนื่องจากหลักฐานที่ปรากฏแสดงให้เห็นถึงผลงานทางสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น นับเป็นตัวแทนของศิลปกรรมไทยยุคแรก และเป็นต้นกำเนิดของการสร้างประเทศไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมพัชระภูเจริญ ดังที่ผมได้กราบเรียนท่านผู้ชมมาโดยตลอดว่า คาใดที่คนในชาติบ้านเมืองแตกสามัคคี เราก็จะตกเป็นเมืองครึ่งดังเส้นในกรุงศรีอยุธยาทั้งสองรอบที่ตกแก่พม่านะครับ วันนี้เนี่ยผมตามรอยพ่อขุนบางกลางเท่าพ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนรามคำแหง มาอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเพราะว่าเรื่องราวสุโขทัยธานีจนถึงอยุธยาและมาราชวงศ์จักรีเนี่ยเนี่ย พระมหากษัตริย์ท่านเอาเลือดเนื้อปกป้องปฐพีสร้างบ้านสร้างเมืองครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเราแตกสามัคคีเมื่อไหร่ประเทศชาติก็จะแตกถูกต่างชาติจำยีขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ
เมื่อเราเดินทางเข้ามาภายในอุทยาน ท่านผู้ชมจะได้พบกับกระดิ่งพ่อขุนครับ กระดิ่งนี้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยจำลองแบบตามกระดิ่งที่ขุดได้ จากฐานพระเจดีย์กลางเมืองสุโขทัย ซึ่งในอดีตสัญญาณระฆังที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ไทยครั้งแรก ก็น่าจะเป็นกระดิ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี่เลยครับ ซึ่งกระดิ่งจะถูกแขวนไว้ที่ประตูวังหากใครที่ทุกข์ร้อนก็จะไปสั่นกระดิ่ง เมื่อพ่อขุนรามคำแหงได้ยิน พระองค์ก็จะออกมาถามไถ่ประชาชน กระดิ่งนี้จึงถูกสร้างขึ้น เพื่อน้อมถวายเป็นราชสักการะ และรำลึกถึงพระมหาธิคุณของพระองค์ เชื่อว่าถ้าลั่นระฆังแล้วขอพรจากพ่อขุนรามคำแหง เสมือนลูกมาพึ่งพ่อ จะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลครับ ต่อมาเราจะพบกับพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ลักษณะพระบรมเป็นพระบรมรูป หล่อด้วยโลหะทองเหลือง ผสมทองแดงรมดำ ขนาดสองเท่าขององค์จริง สูงสามเมตร พระหัตถ์ขวาถือคัมภีร์ พระหัตถ์ซ้ายอยู่ในท่าทรงสั่งสอนประชาชน ด้านซ้ายมีพานวางพระขรรค์ไว้ข้างๆ ลักษณะพระพักตร์เหมือนอย่างพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยตอนต้น ที่ถ่ายทอดความรู้สึกว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชท่านนี้มีน้ำพระทัยเมตตากรุณา ยุติธรรม มีความเด็ดขาดในการปกครองแบบพ่อปกครองลูก และด้านข้างนี้เป็นภาพจารึกเหตุการณ์พระราชกรณียกิจของพระองค์ พ่อขุนรามคำแหงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สามของราชวงศ์สุโขทัย และพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของไทยที่ได้รับการยกย่องเป็นมหาราชด้วย เพราะพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์แก่แผ่นดิน ทรงรวบรวมอาณาจักรไทยจนเป็นปึกแผ่นกว้างขวาง และพระองค์ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น ทำให้ชาติไทยของเราได้สืบทอดกันมากว่าเจ็ดร้อยปี นี่ครับท่านผู้ชม นี่เป็นจำลองศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ศิลานี้มีทั้งหมดสี่ด้าน บนศิลาจะเป็นเรื่องราวประวัติของพ่อขุนราม รวมถึงเรื่องการเมืองการปกครอง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยครับ และศิลานี้ยังได้รับให้เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกอีกด้วย เมื่อเราเดินทางเข้ามาเรื่อยๆ เราจะพบกับโบราณสถานมากมายทั้งสองฝั่ง งดงามจริงๆครับท่านผู้ชม
ข้าวของแม่ ข้าวกอขอสี่สิบสาม เป็นข้าวน้ำตาลต่ำ คนเป็นเบาหวานสามารถทานได้ เหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ และบริโภคทั่วไป หาซื้อได้ที่ช้อปปี้ เพจข้าวของแม่ โทร ศูนย์หกสาม หนึ่งสองหนึ่ง เก้าเก้าเจ็ดศูนย์ อีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส อร่อยเหมือนแม่ทำให้กิน หาซื้อได้แล้วที่ช้อปปี้ เพจอีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
วัดมหาธาตุเป็นวัดใหญ่ตั้งอยู่กลางเมืองสุโขทัย สร้างสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นับเป็นวัดสำคัญประจำกรุงสุโขทัย มีพระเจดีย์มหาธาตุทรงดอกบัวตูม หรือทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เป็นศิลปะแบบสุโขทัยแท้ ตั้งเป็นเจดีย์ประธาน วัดมหาธาตุมีเจดีย์แบบต่างๆมากถึงสองร้อยองค์ ก่อด้วยศิลาแลง มีแท่นซึ่งเคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือพระศรีศากยมุนี ปัจจุบันได้รับการเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่วัดสุทัศน์แล้วครับ ที่ด้านเหนือและด้านใต้เจดีย์มหาธาตุมีพระพุทธรูปยืนอยู่ภายในซุ้มพระ เรียกว่าพระอัฏฐารสครับ ตรงนี้จะเป็นศาลหลักเมือง อยู่ทางทิศเหนือของวัดมหาธาตุใกล้กันเลยครับ ศาลหลักเมืองเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองสุโขทัย ลักษณะของศาลหลักเมืองเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดเล็ก ตั้งอยู่เดี่ยวๆ เป็นฐานอาคารรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยกพื้นสูง มีบันไดทางขึ้นด้านทิศตะวันออก ด้านบนมีฐานบัว ก่อด้วยอิฐรองรับเสาแปดเหลี่ยมทำด้วยศิลาแลง แต่เดิมน่าจะมีเครื่องบนทำด้วยไม้และหลังคามุงกระเบื้อง แต่ปัจจุบันชำรุดหายไปครับท่านผู้ชม วัดตระพังเงิน วัดตระพังเงินตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของวัดมหาธาตุนะครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ วัดนี้ไม่มีกำแพงล้อมรอบ แต่อาศัยน้ำเป็นขอบเขตของวัดครับ สำหรับคำว่าตระพังนั้น เป็นภาษาเขมร แปลว่าสระน้ำ หรือหนองน้ำครับ พระวิหารตั้งอยู่บนฐานสูง ก่อด้วยอิฐมีขนาดเจ็ดห้องกว้างประมาณ สิบสอง เมตร ยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ เสาก่อด้วยศิลาแลง เป็นทรงกลมซ้อนกัน สันนิษฐานว่าเป็นพระวิหารโถง ซึ่งไม่มีผนังล้อมรอบครับ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยครับ มีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินหรือดอกบัวตูมเป็นประธาน วัดสะศรีเป็นวัดที่สวยงามมากวัดหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยครับ วัดสะศรีตั้งอยู่บนเกาะใหญ่สองเกาะกลางบึงน้ำขนาดใหญ่มีสะพานไม้ทอดยาวข้ามไป ทำให้มีภาพที่สวยงามแปลกตาเมื่อมองเห็นครับ ด้านหน้าเจดีย์ศิลปะศรีวิชัยผสมลังกาประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลาศิลปะสมัยสุโขทัยครับ พระพุทธรูปอยู่ในอริยบทที่เคลื่อนไหวหรือเดินครับ ด้านหน้าวิหารขนาดใหญ่ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ประดิษฐานบนฐานกลีบบัวเป็นประธาน พุทธลักษณะงดงามตามแบบศิลปะสมัยสุโขทัย อุโบสถและเจดีย์ประธานมีขนาดใหญ่ ความกว้าง สิบหก เมตร ยาว สามสิบเอ็ด เมตร ขนาด เก้า ห้องครับ วัดแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นจุดที่มีทัศนียภาพที่สวยงามครับ
ข้าวของแม่ ข้าวกอขอสี่สิบสาม เป็นข้าวน้ำตาลต่ำ คนเป็นเบาหวานสามารถทานได้ เหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ และบริโภคทั่วไป หาซื้อได้ที่ ช้อปปี้ เพจข้าวของแม่ โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ อีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส อร่อยเหมือนแม่ทำให้กิน หาซื้อได้แล้วที่ช้อปปี้ เพจอีแม่น้ำปลาร้าปรุงรส และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
วัดศรีชุม คำว่าศรีมาจากภาษาถิ่นดั้งเดิมว่า สลี แปลว่าต้นโพ ดังนั้นวัดศรีชุมจึงคาดว่าน่าจะหมายถึงวัดที่ตั้งอยู่ในดงต้นโพ ต่อมาในสมัยอยุธยา เพี้ยนมาเป็นวัดลือศรีชุม เป็นวัดแห่งเดียวในเมืองสุโขทัยที่มีมณฑปศิลปะพุกาม จุดที่น่าสนใจคือมีอุโมงค์เจาะเป็นช่องลึกเข้าไปในผนัง บนเพดานของอุโมงค์มีภาพจานลายเส้นวาดบอกเล่าเรื่องราวพุทธชาดกด้วยอักษรสุโขทัย โดยอุโมงค์นี้เจาะเชื่อมเป็นทางเดินขนาดพอดีตัวคนวนถึงรอบมณฑป ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระอาสนะพระพุทธรูปปางมารวิชัยขึ้น มณฑปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่ กว้างด้านละ สามสิบสอง เมตร สูง สิบห้า เมตร ผนังหนา สาม เมตรครับ ตัวมณฑปตั้งอยู่บนฐานสูงด้านหน้า เปิดเป็นช่องเห็นพระพุทธรูป พระประธานองค์ใหญ่เต็มมณฑปครับ เป็นพระมณฑปไม่มีหน้าต่าง สันนิษฐานว่ามีการก่อสร้างหลายสมัยครับ จุดเด่นคือ หากลองมองไล่ตั้งแต่ฐานพระไปจนถึงพระเศียร จะพบกับยอดมณฑปด้านบนที่ไม่มีหลังคา รวมถึงภาพของกรอบสี่เหลี่ยมหยักมุมที่ล้อมองค์พระ มีท้องฟ้าสีฟ้าสดเป็นฉากหลังสวยงามรับกันอย่างน่าประทับใจ ถือเป็นจุดที่ไม่ควรพลาด ชวนให้ท่านผู้ชมเข้ามาเที่ยวชมสักครั้งจริงๆครับ ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย มีโบราณสถานที่สวยงามมากมายเลยครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโบราณสถานที่งดงาม ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเปิดให้เข้าชมได้ทุกวัน เวลา หกโมงเช้าไปจนถึง สามทุ่ม และในช่วงค่ำโบราณสถานต่างๆ จะมีไฟส่องประดับให้ความงดงามเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมสามารถเที่ยวชมได้ สาม วิธี จะเดินเท้า ปั่นจักรยาน หรือนั่งรถรางไฟฟ้าเที่ยวชมเพลินๆก็ได้ครับ เพราะที่นี่กว้างมาก โดยทางอุทยานมีบริการรถจักรยานให้เช่าด้วย แต่ละแห่งจะมีป้ายที่เป็น คิว อาร์ Code สำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนอีกด้วย เราสามารถสแกนเพื่อเข้าไปอ่านเรื่องราวเพิ่มเติมได้เลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับกับผมพชร พูลเจริญวันนี้พาท่านผู้ชม ท่องเที่ยวเมืองเก่าอุทยานแห่งชาติสุโขทัย ได้พาท่านผู้ชมชมวัฒนธรรมจารีต ศิลปะวัฒนธรรมของ เมืองกรุงเก่าสุโขทัยธานี แต่สิ่งที่ผมตื่นตาตื่นใจไปกับท่านผู้ชม แม้ฤดูน้ำหลากนะครับแต่เชื่อไหมครับอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้เนี่ยน้ำไม่ท่วมครับ ตลอดวัดศรีชุมที่ต่างๆเนี่ยจะมีคูเมืองมีคูน้ำระบายตลอดอันนี้จะเห็นอัจฉริยภาพของคนกรุงเก่า เมืองสุโขทัยธานี เหนือสิ่งอื่นใดที่ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ไปกับผมคือ ความสามัคคีคนในชาติและ ความยากลำบากของบุรพมหากษัตริย์ธิราชตั้งแต่ราชวงศ์จักรี อยุธยาจนถึงสุโขทัยธานีครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ พ่อชื่อขุนศรี แม่ชื่อนางเสือง พี่ชื่อบานเมือง ตัวกูขุนรามแหงนะครับนี่คือ พระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชต้นกำเนิดลายสือไทยครับกับผมพชรท่านผู้ชม ขอขอบคุณท่านผู้ชมพบกันใหม่รายการหน้าครับขอบคุณครับ
เพื่อช่วยลดช่องว่าง ความเหลื่อมล้ำ และข้อจำกัดต่างๆ ทางด้านการเห็น และการได้ยินของคนพิการและบุคคลทั่วไป ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่าน